เกมที่สี่ก็คือเกมลูกแก้ว ขอให้ทุกท่านจับคู่กันเป็นสองคน ผู้เล่นลูกแก้ว โอ้โห ไม่นึกว่าจะได้เล่นลูกแก้วด้วยอ่ะโอ้โหสุดยอดไปเลยอ่ะ นี่นาย
Wow.
มีอะไรกันเหรอ เราคู่กันไหมล่ะ เอาสิเอาสิได้เลย จะคู่กับใครล่ะทีนี้โอ้โอ้ ว่าก็ไม่มาคู่กันหรือเปล่า เอาสิมาเลยมา มาเรามาคู่กันไหมล่ะเอาสิเอาสิแต่อย่าทำให้ตัวเองเสียหายแล้วกัน แน่นอนแล้วแหละ ทุกคนมีเวลาเล่น30 นาที เริ่ม มาเริ่มเล่นกันเถอะมัวนอนอะไรอยู่นั่นแหละโอ้ลืมลืมนะเรามาแข่งกัน เรามาแข่งบวกเลขกันไหมล่ะเอาสิจะเป็นคนตอบกันนะ ได้เลย <laughs> 4ยกกำลัง80บวก n บวก4ได้เท่าไหร่แล้ว n มีค่าเท่าไหร่อ่ะ408ยกกำลัง6โอ้โหย อายอม เอาไปเลยลูกหนึ่ง ต่อเลยละกัน อะไรเนี่ยแพ้ตัวประกอบหมดเลยโอ้ ก็นายเล่นไม่เก่งเองนี่อ๋อได้ ผู้เล่น255ถูกกำจัด โอเคลูกแก้วอยู่ฝั่งขวา ถูกต้อง เอา แล้วทำยังไง วากามิเสร็จแน่ โอเครอบนี้ทนาย โอเครอบนี้ทนายเราถูกนะ เอาไปเลยลูกสุดท้าย อยู่ฝั่งขวา ผิดแล้วอยู่ฝั่งซ้าย เอามาเลย19ลูก เอ้าทำไมเปลี่ยนกติกาแบบนี้ล่ะ โดนโกง เฮ้ยแก อย่าเพิ่งอธิบายมาให้ฟังก่อน ผู้เล่น112เป็นฝ่ายชนะครับ เอาอะไรกันเนี่ยเพราะก่อนหน้านี้ผู้เล่น112พนันไว้ที่1ลูกต่อเกม แต่ถึงแม้ว่าหมายเลข12จะผิด แต่หมายเลข326ก็โกงอยู่ดีเพราะฉะนั้น ผู้เล่น112เป็นฝ่ายชนะ Yes เฮ้ยแก ฝากไว้เถอะชาติหน้า ผู้เล่น326ถูกกำจัด เกลี้ยง ไม่นะลูกแก้วหมดแล้ว ตัวใครตัวมันแล้ว กลับมานี่เดี๋ยวนี้นะ ผู้เล่น224ถูกกำจัด นี่ไมมาแข่งกันไหมว่าใครจะโยนลูกแก้วได้ใกล้กำแพงนั้นมากกว่ากัน แข่งรอบเดียวจบเลย ใครใกล้กว่าชนะ โอ้ยให้ผมเดินนะ โอ้เสียงหนัก โทษครับ ไม่นะ ลูกแก้ว มันใกล้กว่า เฮ้ยของฉันใกล้กว่าจริงด้วย ลาก่อนนะเพื่อน ผู้เล่น396ถูกกำจัด โอ้ไม่นะมันไม่มีทางไปต่อ อย่าทำผมเลยอย่า ผมไม่ได้อย่า ผู้เล่น362ถูกกำจัด ขอแสดงความยินดีกับผู้เล่นที่รอดและเล่นลูกแก้วเก่งมาด้วยนะครับ เกมหน้าเป็นเกมสุดท้ายแล้วขอให้ทุกท่าน รอดนะครับ